สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับ มาส่งทุกท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ ค่ำคืนนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับ องค์นี้จะแก่ปูนดิบ สันนิษฐานน่าจะเป็นแม่พิมพ์ยุคปลายนะครับ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ ทุกคลิปนะครับผมจะย้ำเสมอ ต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ ผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ ให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี้เปิดออกนะครับ องค์นี้ได้ทำการลงรักน้ำเกลี้ยงมานะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับคราบรักน้ำเกลี้ยงนะครับโรยตัวบางๆกระแจกกระจายอยู่ทั่ว พื้นผิวในหลืบในร่องแขนเลยนะครับ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนิคมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ สันนิษฐานนี่เจ้าของเก่าน่าจะล้างมาแบบไม่ช้ำนะครับ เราจะสังเกตเห็นตะแคงดูนะครับ เส้นบังคับแม่พิมพ์ด้านข้างนี้จะขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับ ส่วนเส้นซุ้มครอบแก้วก็จะอวบใหญ่เรียวบางอ่อนช้อยสวยงามนะครับ มองดูที่พระเกศนะครับ จะเรียวบางแทงทะลุซุ้มขึ้นไปนะครับ พระพักนี่น่าจะเป็นพระพักรูปไข่นะครับตะแคงดูด้านนี้เราจะสังเกตเห็นใบหูนะครับลางๆลำคอก็เช่นเดียวกันนะครับ หัวไหล่ทั้งสองข้างนี่ก็จะยกขึ้นนะครับ สันนิษฐานนะครับ องค์นี้น่าจะเป็นอกผายนะครับ เราจะสังเกตเห็นหน้าอกนะครับ จะนูนขึ้นนะครับ การทิ้ง มือของลำแขนนะครับ สังเกตเห็นลำแขนนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ จะทิ้งลงมาและลักษณะคล้ายๆจะ หักศอกบางๆนะครับ การประสานมือก็เช่นเดียวกันนะครับ องค์นี้คมชัดลึกนะครับ เราจะสังเกตเห็นการประสานมือนะครับคราบลักน้ำเกลี้ยงนี่ฝังตัวแน่นในร่องแขนเลยนะครับตะแคงดูเราจะสังเกตเห็นนะครับ เส้นจีวรบางๆนี่จะพาดมาที่หัวเข่าเลยนะครับ มองตรงๆนะครับ ใต้ฐานนะครับ องค์นี้จะสังเกตเห็นเส้นแซมใต้ฐานนี่ลางๆ เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนฐานทั้ง3ชั้นนี่เรียวบางลึกเด่นชัดเจนนะครับ ตะแคงดูนี่เราจะสังเกตเห็นใบหูเลยนะครับ องค์พระนี่ก็จะลึกนะครับส่วนด้านข้างนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับ พื้นผิวพระเปิดออกนะครับสันนิษฐานเจ้าของเก่าน่าจะล้างมาแบบไม่ช้ำนะครับ เม็ดมวลสารนี่เม็ดเล็กๆเคืองๆนี่ โรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวเลยนะครับคราบลักน้ำเกลี้ยงนี่ก็ฝังตัวแน่นอยู่ในหลืบอยู่ในร่องเช่นเดียวกันนะครับส่วนด้านหลังนี่พื้นผิวพระจะเปิดออกนะครับเจ้าของเก่าล้างมาชัดเจนนะครับองค์นี้สังเกตเห็นร่องรอยลักน้ำเกลี้ยงนะครับ โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวเลยนะครับเนื้อหาวันนะนะครับ จะออกขาวนะครับองค์นี้จะแก่ปูนดิบนะครับ สังเกตเห็นนะครับเม็ดมวลสารนะครับ เม็ดเล็กๆนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิว ขององค์พระเลยนะครับพื้นผิวพระด้านหลังนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับสังเกตเห็นด้านข้างนะครับจะมีการแตกลานนะครับด้านข้างนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระการแตกลานเม็ดมวลสารโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับตะแคงดูนี่สังเกตเห็นนะครับ เส้นบังคับแม่พิมพ์นี่จะวิ่งจากข้างบนลงมาข้างล่างเลยนะครับพระเกศก็เช่นเดียวกันนะครับสังเกตเห็นพระเกศนะครับจะเรียวบางแทงทะลุซุ้มขึ้นไปเลยนะครับ ส่วนเส้นบังคับแม่พิมพ์ด้านบนนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับ จะปลิ้นออกมาลักษณะคล้ายๆกับขอบกระด้งเลยนะครับส่วนด้านบนนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับ ร่องรอยลักน้ำเกลี้ยงนี่ยังพอหลงเหลืออยู่นะครับองค์พระนี่จะคมสันลึกเด่นชัดเจนเลยนะครับด้านหน้าสังเกตเห็นนะครับองค์พระลักษณะจะโยไปทางด้านขวามือเล็กน้อยนะครับ ด้านล่างนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับสังเกตเห็นนะครับเจ้าของเก่าได้ล้างเปิดสภาพพื้นผิวลักน้ำเกลี้ยงออกนะครับ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อสังเกตเห็นนะครับใบหูลางๆนะครับพระพักนี่น่าจะเป็นพระพักรูปไข่นะครับส่วนพระเกศนี่จะเรียวบาง แทงทะลุซุ้มขึ้นไปเลยนะครับทางช่องเบญจวรรณนี่ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ ส่วนไหนก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการอธิบายหรือการลงกล้องนะครับ การอธิบายถูกบ้างผิดบ้างนะครับ การลงกล้องชัดบ้างเบลอบ้างนะครับผมต้องกราบขออภัยนะครับผมพยายามเรียนรู้ให้ดีขึ้นนะครับสังเกตเห็นร่องรอยลักน้ำเกลี้ยงนะครับ ฝังตัวแน่นอยู่ในร่องแขนเลยนะครับเม็ดมวลสารนี่โรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับ เนื้อหาวันนะนี่ก็จะออกขาวแก่ปูนดิบนะครับองค์นี้นะครับ ทางช่องเบญจวรรณเช่นเดียวกันนะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ ไปศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับ มีครูบาอาจารย์แฝงตัวอยู่ในกลุ่ม ในเพจอยู่ใน Facebook นะครับให้แนวทางที่ดีมากเลยนะครับโลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ มีกลุ่มและบุคคลเช่นเดียวกันนะครับเอาของสนามหรือของเลียนแบบออกมาเล่นนะครับ ไม่อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ ได้ต้องตกเป็นเหยื่อของกลุ่มและบุคคลนะครับ กลุ่มและบุคคลพวกนี้เขาไม่ได้มองท่านเป็นเพื่อนหรือเป็น FC นะครับเขามองพวกท่านแค่เป็นเหยื่อนะครับฝากไว้ให้คิดนะครับ สังเกตเห็นด้านข้างนะครับ ร่องรอยลักน้ำเกี้ยงนี่ยังฝังตัวแน่นเลยนะครับอยู่ในหลืบอยู่ในร่องเลยนะครับ ภาพเบลอบ้างต้องกราบขออภัยนะครับ เห็นนะครับ ด้านหลัง เม็ดมวลสารเม็ดเล็กๆนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ องค์นี้จะแก่ปูนดิบนะครับเห็นนะครับ ร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระด้านหลังนี่จะยู่ จะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับสังเกตเห็นรอยคูดของมวลสารนะครับด้านหลังนะครับ เนื้อหานี่ก็จะแห้ง จะฉ่ำมองดูและนวลตานะครับ พยายามไล่เก็บรายละเอียดนะครับ ร่องรอยลักน้ำเกี้ยงนี่ยัง พอได้เห็นอยู่นะครับ ฝังตัวแน่นอยู่ในร่องอยู่ในหลุมเลยนะครับ ด้านข้างด้านนะครับเห็นนะครับ เนื้อหานี่ก็จะฉ่ำ มองดูแล้วนุ่มนวลตานะครับ เส้นบังคับแม่พิมพ์ก็เช่นเดียวกันนะครับสังเกตเห็นนะครับลักษณะจะปลิ้นออกมาด้านหน้าเลยนะครับ ด้านบน เห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวของด้านบนนะครับลักน้ำเกลี้ยงนี่ฝังตัวแน่นอยู่ในหลืบอยู่ในร่องเลยนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆนะครับ ขอให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ ค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับทุกๆท่าน